ร่มเย็นเป็นสุขมาก แต่ก่อนผมก็เคยมาบวชอยู่วัดนี้ครับ สมัยเป็นเณรน้อย เดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่เข้าวัดเลย หูเป็น feel แบบ วัดป่าเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ใช่วัดใหญ่อะค่ะเป็นแบบ สำนักสงฆ์เพราะว่าที่หมู่บ้านนี้ก็มีวัดเขาเรียกว่าอะไรนะวัดใหญ่แล้วอ่ะอีก หมู่บ้านนึงก็เลยแบบอยู่ใกล้ๆกันก็เลย เห็นพี่แปมบอกว่าเป็นสำนักสงฆ์ก็น่าจะ ใช่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูกุฏิด้วยเพราะว่าตอนบวชผมไม่อยากเล่นโทรศัพท์เลยผมจะพยายามงด แล้วก็จะปฏิบัติให้ได้
สาธุนะจ๊ะ
พี่แพรรี่น่าจะถึงแล้วครับผมทักไปหาพี่แพรรี่แล้ว พี่แพรรี่บอกว่าไม่ต้องห่วงครับ
อืม
อยากไปงานบวชจัง แม่มาแล้วครับรอบหนึ่งแม่รุ่นนี้มาแล้วรอบหนึ่งนะ แล้วก็จะมาตอนเย็นอีกนะอีกรอบหนึ่ง อนุโมทนาสาธุครับเดี๋ยวผมให้ดูวัดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปเดินตั้งแต่ทางเข้าเลยเดี๋ยวจะให้ดูเลยว่า โอ้โห ขอให้ ผมบวช <laughs> ได้บุญเยอะๆ ตอนบวชผมไม่อยากเล่นโทรศัพท์เลยนอกจากแบบเดี๋ยว5 วันสุดท้ายก่อนสึกเดี๋ยวค่อย อัปเดตให้ดูแล้วก็ผมจะฝากช่องไว้กับคุณแทนซังนะครับยังไงก็ฝาก อุ้ย นี่เดี๋ยวผมให้ดู ทางเข้าวัด แล้วก็จะเดินไปดู วัดบ้านเสม็ดเดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่แรกเลย จับกล้อง นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับวัดบ้านเสม็ดสเกนง
อืม
นี่ทางเข้าวัดนะครับนี่ ชัดอยู่เนาะทุกคนเนาะชัดอยู่เนาะ
ชัดค่ะ
วัดบ้านเสม็ดสเกหนูสเกหนู นี่นะครับ
สาธุ
นี่เลย นี่ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเลยนะ วัดเลขที่อะไร วัดเลขที่อะไรเหรอครับ หมู่8ตำบลสะเดาอำเภอพระพชัยผู้บริจาคพ่อ ไม่เห็นมีบอกเลยครับแค่วันที่เดือนเฉยๆนี่ครับใกล้จากบ้านไม่รู้ก็นิดหนึ่งครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เป็นทางเข้าวัดแล้วนะครับนี่ นอนได้ไหมจำวัด กลัวไหมไม่กลัวครับผม เพราะว่าไม่กลัว <laughs> ถ้าใจบอกว่าไม่กลัวเราก็ไม่กลัวครับผมตั้งใจบวชผมไม่กลัว
อืม
แต่ว่าข้างหลังอ่ะทุกคนเหมือนแบบ เหมือน feel แบบ บรรยากาศดีดีข้างหลังอ่ะมีพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอยู่ฝั่งนู้น นี่นะครับนี่โอ้หมาเยอะมาก หมาวิ่งมาแล้ว ล่าสุด อย่าเห่าเด้อ เดี๋ยวตอนบวชมาวิ่งกัดสบงไม่ได้นะ
สาธุสาธุนะคะพาครูฟอร์ดพาดูวัดจะที่จะบวช
นี่นะครับ
อืม
อันนี้ฝั่งทางซ้ายมือนะครับร่มเย็นมากสบายครับสบาย สบายดี ดีใจกับแม่แม่ FC ที่ได้ไปร่วมงานนู้จริงๆผมอยากให้มา ร่วมอ้าว
มันตรงกับวันหยุดค่ะครูฟอร์ดงั้นแม่หอมก็ไปด้วยเหมือนกัน เออไม่มันตรงกับสงกรานต์
นี่นะครับแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลาแต่ว่าถ้าผมมีตังค์แล้วผมอยากทำที่ให้อาหารปลาใหม่นะถ้าแบบมีตังค์เยอะๆอยากทำให้ใหม่เพราะว่ามันเหมือนมันจะหักแล้วเนี่ย
อืมเห็นไหม อืมเดี๋ยวคุณแพรมา
อยากไปแต่ แม่ต้องไปจีนครับ เอ๊ะอย่าเห่าซิ นี่ ดินมันอันนี้แล้วมัน นี่นะครับ สาธุครับสาธุ
สาธุ อืมแต่มันจะหักจริงๆอ๋อ
นี่ อันนี้เป็นที่ให้อาหารปลานะครับ เหมือนหักแล้วอ่ะทุกคนเนี่ยอยากทำใหม่เหมือนกัน
อืมสาธุขอได้
เดี๋ยวตกน้ำตกอะไร
ทำอย่างที่คิดเด้อ
นี่อันนี้แล้วก็จะเข้าวัดละ <laughs> ตะคอกเหมือนพี่แพรรี่เหรอครับ ไม่ดีมั้ง แต่ว่าร่มเย็นมากแล้ววัดสะอาดมากเลยนะ ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนาแบบ ทุ่งนาดีๆเลยอ่ะ นี่ตรงนี้ครับ แหม เห่าทำไม กุฏิผมอยู่ใกล้เมรุเลย
อืม
ไกลไม่ไกลมากเท่าไหร่ครับไม่ไกลมาก นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า แห ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอย่างนะ ที่คล้ายๆโรงอาหารอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกคนตรงนี้เขาเรียกว่าที่ทำอาหารที่อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โรงครัวหรือเปล่าที่ฉันเหรอไม่ใช่โรงครัวมั้งนะคะ
ที่ฉันอะไรนะโรงอาหาร
อืม โรงอาหาร
โรงทานหรือว่ายังไง
โรงทานโรงครัว
ที่แบบเป็นที่อ๋อครัว
ครัว
โรงครัวใช่นี่ เข้าวัดละ ปะ อูยังไม่ได้พาไปดูกุฏิเดี๋ยวค่อยไปดูวันหลัง เมนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้ว มาบวชอยู่วัดนี้ครับสมัยเป็นเณรน้อย
อืม
เดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่เข้าวัดเลย หูเป็น ฟีลแบบ วัดป่าเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ใช่วัดใหญ่อะค่ะเป็นแบบ สำนักสงฆ์เพราะว่าที่หมู่บ้านนี้ก็มีวัดเขาเรียกว่าอะไรนะวัดใหญ่แล้วอ่ะอีก หมู่บ้านนึงก็เลยแบบอยู่ใกล้ๆกันก็เลย เห็นพี่แปมบอกว่าเป็นสำนักสงฆ์ก็น่าจะ ใช่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูกุฏิด้วยเพราะว่าตอนบวชผมไม่อยากเล่นโทรศัพท์เลยผมจะพยายามงด แล้วก็จะปฏิบัติให้ได้ พี่แพรรี่น่าจะถึงแล้วครับผมทักไปหาพี่แพรรี่แล้ว พี่แพรรี่บอกว่าไม่ต้องห่วงครับ อยากไปงานบวชจัง แม่มาแล้วครับรอบหนึ่งแม่รุ่นนี้มาแล้วรอบหนึ่งนะ แล้วก็จะมาตอนเย็นอีกนะอีกรอบหนึ่ง อนุโมทนาสาธุครับเดี๋ยวผมให้ดูวัดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปเดินตั้งแต่ทางเข้าเลยเดี๋ยวจะให้ดูเลยว่า โอ้โห ขอให้ ผมบวช <laughs> ได้บุญเยอะๆ ตอนบวชผมไม่อยากเล่นโทรศัพท์เลยนอกจากแบบเดี๋ยว5 วันสุดท้ายก่อนสึกเดี๋ยวค่อย อัปเดตให้ดูแล้วก็ผมจะฝากช่องไว้กับคุณแทนซังนะครับยังไงก็ฝาก อุ้ย นี่เดี๋ยวผมให้ดู ทางเข้าวัด แล้วก็จะเดินไปดู วัดบ้านเสม็ดเดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่แรกเลย กลับกล้อง นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับวัดบ้านสมิทสเกนง นี่ทางเข้าวัดนะครับนี่ ชัดอยู่เนาะทุกคนเนาะชัดอยู่เนาะ วัดบ้านสมิทสเกหนูสเกหนู นี่นะครับ นี่เลย นี่ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเลยนะ วัดเลขที่อะไร วัดเลขที่อะไรเหรอครับ หมู่8ตำบลสะเดาอำเภอพระพชัยผู้บริจาคพ่อ ไม่เห็นมีบอกเลยครับแค่วันที่เดือนเฉยๆนี่ครับใกล้จากบ้านไม่รู้ก็นิดหนึ่งครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เป็นทางเข้าวัดแล้วนะครับนี่ นอนได้ไหมจำวัด กลัวไหมไม่กลัวครับผม เพราะว่าไม่กลัว <laughs> ถ้าใจบอกว่าไม่กลัวเราก็ไม่กลัวครับผมตั้งใจบวชผมไม่กลัว แต่ว่าข้างหลังอ่ะทุกคนเหมือนแบบ เหมือน feel แบบ บรรยากาศดีดีข้างหลังอ่ะมีพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอยู่ฝั่งนู้น นี่นะครับนี่โอ้หมาเยอะมาก หมาวิ่งมาแล้ว ล่าสุด อย่าเห่าเด้อ เดี๋ยวตอนบวชมาวิ่งกัดสบงไม่ได้นะ นี่นะครับ อันนี้ฝั่งทางซ้ายมือนะครับร่มเย็นมากสบายครับสบาย สบายดี ดีใจกับแม่แม่ FC ที่ได้ไปร่วมงานนู้จริงๆผมอยากให้มาร่วมอ้าว นี่นะครับ แบบนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลา แต่ว่าถ้าผมมีตังค์แล้วผมอยากทำที่ให้อาหารปลาใหม่นะถ้าแบบมีตังค์เยอะๆอยากทำให้ใหม่เพราะว่ามันเหมือนมันจะหักแล้วเนี่ย อยากไปแต่ แม่ต้องไปจีนครับ เอ๊ะอย่าเห่าซิ นี่ ดินมันอันนี้แล้วมัน นี่นะครับ สาธุครับ สาธุ นี่ อันนี้เป็นที่ให้อาหารปลานะครับ เหมือนหักแล้ว
อืม